พี่อะไรนะครับตังเมพี่ตังเมเตรียมแครพี่ตังเมเตรียมแคบพี่ตังเมแครปไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาเลยอ๋อเหรอได้โอเคเดี๋ยวรถให้พ่อค้าเขาขายข้าวเขาจะถีนิดนึงเพราะว่าข้าวมันกำไรน้อยแล้วกดหนึ่งค่ะอ่ะพี่เมย์แคบพี่ตังเมแคบแล้วกดหนึ่งเลยค่ะพี่ตังเมอ้าวมันเรื่องจริงข้าวเขาเป็นรถเยอะไม่ได้ขาดทุนขาดทุนเรียนยังพอฉลัวจะหลียบไปได้บ้างอะไรนะ 15บหาสองลูกสวยๆแม่มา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 ดูกันโอ้ยหลูก8ครับ6กลูกแปดสอค่ะ2 0 0 3เอาไปสองศเอาไปเท่าไหร่หนึ่งแปยโอ้รถเยอะมากหนึ่งับพิมพ์ลับใส่ชื่อเล่นโอรถเยอะมากเป็นบางลูกรถได้บางลูกก็รถไม่ได้แม่หนึ่งแลับพิมพ์ลับมาเลยเร็วถ้าอย่างสลูกนี้จ้เยอะนะบอเนาะ แม่ค้าต้องใส่บอดี้สูตรขายค่าถุงน่องหลุยพี่หมูลิซ่าลิซ่าเขาใส่แล้วสวยแล้วดูสภาพอย่างฉันถ้าฉันใส่ใช่ไหมอยากนึกภาพเลยพี่หมูค่ะแครให้เห็นรหันแล้วกดหนึ่งพี่หมูแครให้เห็นรหัสเลยหมูมาพี่หมูมาแม่พี่หมูพี่หมูเจ้หมูมาแล้วรับพิมรับใส่ชื่อเล่นให้หนูหน่อยเร็วโอเคโอเคไปต่อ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  มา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 ว่อุ้ยสองลูกนี้เอ่อแปดกิโลสี่แปดแไหนแปดโลแปสาค่ะแปดโลสามค่ะห้าสองสองสองห้าสองสองเอาสองสามห้าศูนย์สองสามห้าศูรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยรถเยอะมากสองสหนยครับพี่อะพี่อะไรนะรุ้งมาพี่รุ้งมา พี่รุ้งแครแล้วกดหนึ่งเลยครับพี่รุ้งใอ่อนใจผ้าหวานะมาคุณรุ้งแครแล้วกดหนึ่งเลยมาเลยมาเลยมามามาพี่รุ้งแครแล้วกดหนึ่งเลยนะครับพี่รุ้งแครแล้วกดหนึ่งแคร็บแล้วกดหนึ่งจุกรูจุกรูพี่รุ้งแครอ่าเรียบร้อยขอบคุณครับลายตาไป็นตาฮะ ให้แกยกจะได้แบบออกกําลังกาย6กโลครับ6กโลเดี๋ยวจะไปยกข้าวที่บริลัามเ7็ดเเอาไปเท่าไหร่ครับ1779เอา1690พออ่าหนึ่งรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยแม่รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยแม่รับพิมพ์รับมาเลยใส่ชื่อเล่นเลยแม่เอ้ยอ่ารับพิมพ์รับมาเลยใส่ชื่อเล่นมาเลยแม่เอ้ยหกโลหกโลหนึ่งหกเก้าศูนย์ครับหนึ่งหกเก้าศูนย 1690ครับ1690มามามาอ่านิ่ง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 เแล้วพิมพ์รับมาเลยอ่านิ่งแล้วนิ่งสองลูกสวยๆเอาไปเลยแม่รับพิมพ์รับเลยรับพิมพ์รับมาเลยครับรับพิมพ์รับมาเลยรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยทุกคนมาเลยอ่านิ่งนิ่งนิ่งพี่พลีนิ่งแล้วเร็วไปไปไปรับพิมพ์รับมาเลย มามามารับพิมพ์รับทุเรียนเป็นทุเรียนแก่นะคะทุเรียนเป็นทุเรียนแก่จะเป็นสุขที่คุณลูกค้าค่ะเจ็ดพันกว่าคนรับพิมพ์รับมาเลยสองลูกสวยๆไปสองลูกคนสวยใครขอคนใจดีปิดรหัสนี้ให้หน่อยแม่รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยเจ็ดพันกว่าคนมาแม่มามามาอยากได้แบบไหนยังไงเดี๋ยวจัดให้เร็วร่เร่เรรับพิมพ์รับมาเลยครับรับพิมพ์รับเลยนะคะรับพิมพ์รับมาได้เลยคนดูไม่น้อยนะคะเจ็ดพันกว่าเนี่ยเร่เยอะมากเยอะมากฮะไรเหครับมาเลยแม่สองรหัสนี้เท่าไ 1 6 9 0 1690รับพิมพลรับใส่ชื่อเล่น1690 16 9 0รับพิมลรับใส่ชื่อเล่นให้น้องหน่อยเร็วแม่ได้สองลูกสวยๆเอาไปเลยรับพิมลรับขอคนใจดีพิมพ์รหัสมาเลยรับพิมพลรับตามด้วยชื่อเล่นเลยแม่เร็วมารับพิมลรับตามด้วยชื่อเล่นรับพิมลรับตามด้วยชื่อเล่นไม่เอาเอาลูกเดียวไปไม่รอไม่รอละมัวแต่ลีลากันอยู่นั่นแหละ3กิโลห้าไอ้สกิโลเครื่อง 1079 1 0 0 0ย์เจ0ดน์รับปใส่ชื่อเล่น1 0 0 0พิมาใส่ชื่อเล่นค่ะป้ยปปปมาเลยมาเลยพี่น้ำวาบพี่น้ำวาค่ะเตรียมแขบพี่น้ำาวาเตรียมแขบพตรียมววาเตรียมแขบเลยพี่น้ำวาเตรียมแขบเลยหูกลิ่นอะพี่น้ำาวาเตรียมแขบจะไม่ดาวถูกอะ มาเลยค่ะเตรียมแคบเตรียมแคบพีน้ำว้าแคบยางโอเคบายสองลูกย่อมย่อมายสองลูกย่อมย่มไปเลยหกห้ากิโลเครับ5้โลเจ้ะแม่ห้โลเ อ่าหนึ่เอาไป1น0่งหกศูนย์ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ศูนย์เลยแม่รับพิมพ์รับหนึ่งหกศูนย์ศูนย์หนึ่งหกศูนย์รับพิมพ์รับเลยหนึ่งหกศูนย์ศูนย์มามาหนึ่งหกศูนย์ศูนย์พี่มาหนึ่งหกศูนย์ศูนยรับพิมพ์รับเลยหนึ่งหกศูนยรับพิมพ์รับมาเลยรับพิมรับค่ะหนึ่งหกศูนย์ศูนย์เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งนะคะรับพิมรับหน่อยรับพิมพ์รับเลยค่ง รับพิมรับใส่ชื่อเล่นรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยค่ะหนึ่งหกศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยแม่เร็วรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยนะรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยแปดพันคนเร็วรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นสองแปดศูนย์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 ทุเรียนทุเรียนหมอนทองเนื้อหนึ่งจันบุรีหมอนทองเนื้อหนึ่งจันบุรีหนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะรหัสนี้นะรับพิมพ์รับมาเลยรับพิมพ์รับมาเลยรับพิมพ์รับพร้อมเดินทาางม แปดแปดห้นิ่งนิ่งนิ่งอ้าวอ้าวนิ่งแล้วมาเลยมาเลยมาเลยหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์เลยเด้หาสองลูกสวยๆให้มาทุกคนเร็วรับพิมพ์รับมาเลยรับพิมพ์รับมาเลยรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลยแม่เร็วพี่มายโอ้รับพิมพ์รับพี่จ๋ามันกิโลละสองแปดศูนย์นะจ๊ะพี่จ๋า มีไหมมีไหมรับพิมพ์รับได้เลยอันนี้หนึ่งหกศูนยไม่มีเสียเวลาไปต่อไม่รอแล้วซื้อซื้อไม่ซื้อออกไปไม่ต้องมาลุมอยู่หน้าร้านการขายของไม่ได้3โล3ครับคนมันเครียดเส้นเลือดในสมองมันจะแตกไลนะครับ1นึ่งศูนย่งศูนยเอาไป 10... ึ่งศู<า> หนึ่งศูน์ศับพิมพ์รับมาเลย1นึ่งศูนย์ศูนยับพิมพ์รับมาเลย1นึ่งับพิมพ์รับไปเลยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าพี่ฟุกแล้วเตรียมแครบไปเลยลูกหนึ่งใช่ไหมอยากได้ลูกหนึ่งเดี๋ยวจัดให้พี่ฟุกแคบไมเห็นว่าพี่ฟุกแครบไเห็นรหัสเลยแล้วกดหนึ่งมาเลยพี่ฟุกพี่ฟุกแคร็บแล้วกดหนึ่งมาใครไม่ซื้ออยากเกะกะหน้าร้านนะคะลูกค้้าาจะเขต่อไป ยืนเกะกะกัน F อฟก็ไม่เอฟสองโลเครับสองโลเจ็ดค่ะแป5ห้าห้าเอา8 00รับพิมพ์รับมาเลย8 0ดศ0นรับพิมพ์รับมาเลยใส่ชื่อเล่นมาเร็ว8 0ดศูนยครับแปดนย์ศของงานวายเงบรับพิมพ์รับมาเลย8 0ดลูกเดียวมั้ง รับพิมรับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นนะคะอ่ารับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยใครยังไม่เอฟขยับนิดนึงขยับนิดนึงลูกค้าจะเข้าร้านไม่ได้ค่ะปูครับพี่ปูเตรียมแครบพี่ปูเตรียมแครบพี่ปูเตรียมแครบเลยเร็วๆมามาคุณปูนะคบคุณปูแครบแล้วกดหนึ่งเลยแครบให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งหน่อยแม่พี่ปูแครบแล้วกดหนึ่งเลยพี่ปูมีไหมอ่าคุณปูคุณปูจ๋า โอเคต่อไปเลยหนึ่งลูกปลายสวยๆอ่าสี่กิโลสี่ครับสี่โลสี่หน13 3, 13 1, ึ่งสามสามหนึ่งสามสามหนึ่งเอาไปหนึ่งสามค่หนึ่งมันเป็นเทคนิคการขายมันไม่ใช่ว่าจอยไม่จอยัวแต่เล่นอยู่แล้วก็ไม่เอฟกันนะ่ะพวกหล่อนน่ะยเช่ขายของโอ้ย <c oughs> กระเทย <c oughs> ม,มีแต่กระเทยเต็มหน้าร้าน <c oughs> ไปหมดพีแอมพีเอมพีแอมเหรอครับพี่แอมครับวีนเหรอวีนมากมามามา ตระหนินรัตนามัฒนาด้านในมาโนรัตนาพฒนาสายลุู่สายละสายเละพระลงโทษพวกนี้อย่างเอาเลยเอาเลยแล้วไม่เอฟทุเรียนขอให้พระลงโทษมันยังหนักอย่างหนักอย่างหนักยังหนักด้วยซ้ำโอ้พระตับจับจับใครที่มันไม่เอฟทุเรียนแล้วมันเข้ามาดูขอให้พระลงโทษอย่างหนักมาละมาละมากนเต็มละสี่กิโลเก้าสี่กิโลเก้าค่ะสี่กิโลเก้าค่ะหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งนะครับหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งเอาไป หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ไม่ได้เป็นจริงเนี่ยที่มันพูดไม่ได้เป็นจริงเพื่องพี่อ่าระวังนะใครไม่เอฟนะระวังโดนพระลงโทษนะทุกคนมาเอฟก่อนเร็วมาละมาแไปละนินบ๊อบนี้าวมาในมาโนพิศนาพี่ส้มครับพี่ส้มพี่ส้มนะพครับมามาพี่ส้มมาพี่ส้มแคป์ไปเห็นหลักานแล้วกดหนึ่งมาพี่ส้มแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยพระเจ้ลงโทษตรงนี้ด้วยเถินพระเจ้าไปค่ะ มันรูในจอได้ยังไงแต่ผมไม่ได้ยินมุ้งนีป้ปไปาป้าย้านเป็นคำนี่งนี่นี่สองลูกใหญ่ๆแม่แล้วอ้าวมาสองลูกใหญ่มาเก้ากกเอ่อเก้ากิโลสองเก้าโลสองแม่เก้าโลสองสองเจ็ดเจ็ดสีจ้ะสองเเอาสองห้าศูพิมพ์รับมาเลยสองหาศูนย์าศูย์ศูนย์รับพิมพ์รับมาเลยรับพิมพ์รับมาเลยสองห้พีมาปจบจจบจบไปเลย พิ้กล้วยเต็มแฉะปิ้กล้วยเต็มแฉะลยพระอาจารย์ช่วยจสันกัรคุนี้ด้วยเถิดปิ้กล้วยจ้าพระอาจารย์เป็นไรอ่ะพอาจารย์ช่วยแจกสันให้พวกที่เข้ามาดูด้วยเถิอาจารย์จะพระลงโทษอีกคนที่ดูอย่างเดียวอเลกอ้กยกมายกมา 8กิโล8กิโลค่ะแปดกิโลค่ะ2438เอาเท่าไหร่2438เอา2300 2300นยครับ2300มศนยาอาจารย์จะทำด้วยถึงยังไม่จบอีกเลยพี่อะไรนะครับพี่วาพี่วาพี่วาแจมแครบกดหนึ่งเลยนะครับพี่วาค่ะอาจารย์ทีแครบไม่เห็นรหัสนะจ๊ะแล้วกดหนึ่งจ้าพี่วาแครบแล้วกดหนึ่งเลย พระจ่ามันไม่ช่วยกันเอฟเลยมันไม่ช่วยกันเอฟเลยพระจ่าพระยันรู้คพระจ่าตัดยังนักเพียงนักเพียงนักเพียงนักพระจ่ามีแต่คนเข้ามาดูยังมีคนช่วยเอฟทุเรียนเลยพระช่วยตัดยังนักเพียนักยนักเพนักพี่วามาได้ยังพี่วามาละมาละมากันเต็มละพี่วาครับแม่บ่นหรือท่องคาถาเขาบอกก่อนรักขายังเลยมาแล้วมาแล้ว พี่วามาแล้วพี่วาพี่วาแล้วอะไรลักกาักลูกสาธุเก้าเก้าเก้าเล่นโขนให้คนอื่นเลยให้คนอื่นเลยอ่ามาคุณวาให้คนอื่นเลยให้คนอื่นเลยแม่แล้วไปเลยไปเลยมาขายก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นเร็วที่จะใครรับการเล่นไปเลยปลา เท่าไหร่นะขายเท่าไหร่นะสองสามศูนย์ศูนย์แม่มาเลยสองสามศูนย์ศูนย์แล้วสองสามศูนย์ศูนย์ครับสองสามศูนย์ศูนย์ใครรับพิมพ์รับพร้อมที่เล่นมาเลยนะคะรับพิมพ์รับเลยแม่สองสามศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับมาเลยลดให้แล้วเร็วพี่ออยครับพี่ออยเต็มแฉบเลยพี่ออยเต็มแฉบเดี๋ยวขอให้สองลูกสวยๆให้สองลูกสวยๆอ้นีสวยไอ้พาราพร้อมเดินทางแล้วนะพาราพร้อมเดินทางพร้อมเดินทางพร้อมเดินทางโหขุมนูแปดพันอะเยอะมากเลยอะแต่ไม่อีฟงงวะอ เขาไม่เอฟอ่ะจะได้เป็นความจริงอย่างที่มันพูด4กิโล4กิโลครับ4.9 1กกกครับ1471เอาไป1400ครับ1400ลูกนี้สวยมาก1400รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยแม่รับพิมพ์รับมาเลย1400พี่ตุ้มพี่ตุ้มเต็มแขบพี่ตุ้มเต็มแแคบเลย เต็มแคบเลยจ้าแม่ตุ้มแล้วพี่ตุ้มขาแคบไม่เห็นรหัสนะจ้าแล้วกดแคบไม่เห็นรหัสเลยพี่ตุ้มแคบแล้วกดหนึ่งเลยนะครับไปเลยไปเลยมามาคุณตุ้มคุณตุ้มแคบแล้วกดหนึ่งนะแม่นะแคบแล้วกดหนึ่งมาเลยแคบแล้วกดหนึ่งมาเลยอ่าช้าช้าช้าพี่ตุ้มมาแล้วพี่ตุ้มแคบแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับลูกสวยมากลูกนี้เอาไปเถอะสวยจริงใหญ่ด้วย ไปใหญ่มากแคบแล้วกดหนึ่งไหมตมแคบแล้วกดหนึ่งมาเลยพต้มมายางอย่าช้านะอย่าช้านะสองอ่า้ือือมาดห้าโลสีครับ5โลเตห้โลตหนึ่งหก่งหนึ่เอาไป1 6 0่ครับพี่เอาไปเลย1 6 0่กศไปเลย มาแล้ว1600รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยค่ะ1600รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลย1600รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยสองลูกสวยๆไป1600รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยนะครับไปพันอะไรคะหมอนทองครับะฮะพีฟะะพ่ฟ้าพีฟะะพ่ฟ้าอ๋อพี่ฟ้าครับพี่ฟ้าพี่ฟ้าเอออาหัรนักกอล์ฟหนึ่งจ้า พี่ฟ้าพี่ฟ้ายังอยู่ไหมพี่ฟ้าพี่ฟ้ากดหนึ่งให้หน่อยค่ะอ้ยวไม่ตพี่พี่ฟ้ากดหนึ่งมาหน่อยค่ะพี่ฟ้าพี่ฟ้าแคบเลยโอ้โห <c oughs> oh. หนึ่งลูกสวยสวยหนึ่งลูกสวยสวยครับหนึ่งลูกสวยสวยมามา,มาเลยเอา้าว ห้าโลครับอะไรนะเขาบอกให้พี่วิลลี่ลดเหรอนะลดไปหนึ่งสี่เก้าเก้าเขาให้หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ค่ะหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ครับรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นค่ะหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยครับรูกสวยมากรับพิมพ์รับมาเลยรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยใส่ชื่อเล่นมาได้เลยอ่าช้าช้านี่ นี่ลูกสวไวไข่แก้วครับฮะพี่ไผ่แก้วเตรียมแคบอีว่าไข่แก้วพี่ไผ่แก้วเตรียมแคบมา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 พี่ไผ่แก้วครับแคบไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาเลยค่ะแคบไปเห็นแหัสแล้วกดหนึ่งเลยแม่พี่ไผ่แก้วแคบแล้วกดนหนึ่งมาเลยนะครับอะไรนะเขียวบอกว่าอะไรนะ ฮะอ๋อแคบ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 พี่ไผ่แก้วแล้วจะได้ไปต่อโอเคอ่าเรียบร้อยอาตีนี้ยังอีกยาวไกลพี่เอ้ยใครที่ยังไม่ได้เตรียมแปโลแปดโลสองสี่สามแปดค่ะสองสี่ามแปดอ่ะสองสค่ะสองสี่ศูนย์ศรับพิมพ์รับใส่ชื่อไปเลยแม่ สองสี่ศูนย์ศูนย์ครับสองสี่ศูนย์ศูนย์ฝังลูกใหญ่ๆเลยพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยเตรียมแครบมาแแม่ปุ้ยแม่ปุ้ยเตรียมแครบเลยพี่ปุ้ยมาแล้วพี่ปุ้ยมาแล้วพี่ปุ้ยจ๋าแครบไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้าแครบไปเห็นรหัสหน่อยนะพี่ปุ้ยแครบแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับพี่ปุ้ยแครบแล้วกดหนึ่งมาเลยเอ้าได้เได้เพี่ปุ้ยแครบแล้วกดหนึ่งมาเลยพี่ปุ้ย แคบมาโอเคต่อไปมาทุกคนที่หมดเร็วๆช่วยกันน้ำืสวยแม่ได้ได้เจ็ดโลเจ็ดครับเจ็ดโลเจ็ดเจ็ดโลเจ็ดสองสองห้าห้าค่ะสองสองห้าห้า